คุณเป็นไหมคะ เวลาที่ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ แล้วเรารู้สึกกลัว เรารู้สึกวิตกกังวลกับสุขภาพของเรา กับสภาพเศรษฐกิจ กับชีวิตของลูก ชีวิตของพ่อแม่ผู้สูงอายุนะคะ กังวลไปหมด เรากลัวค่ะ แล้วธุรกิจของเราจะทำอย่างไร เราจะตกงานไหม เงินกำลังจะหมดแล้ว แล้วเราจะทำยังไงดี มันเครียดไปหมดนะคะ คลิปนี้ค่ะ นิกกี้จะมาบอกกับทุกๆคนนะคะว่าใช้ชีวิตอย่างไรดีให้มีความเป็นปกติสุขนะคะ ในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำนักงานข่าวสารมากมายนะคะ หรือแม้กระทั่งจะเป็นโซเชียลมีเดียก็ตาม กระหน่ำส่งข่าวกันมาให้พวกเรารับรู้นะคะว่ามีสถานการณ์อย่างไรบ้างเกิดขึ้นในโลกนี้ ธุรกิจเป็นยังไง ย่ำแย่ยังไง คนตายกี่คน คนป่วยกี่คน คลิปนี้แหละค่ะ เราจะมาอยู่กันอย่างไรดี ให้มีความเป็นปกติสุขนะคะ ให้ยังคงมีความสุขใจสบายกายกันอยู่ ในโปรแกรมนี้นะคะ เวลาที่นิกกี้รักษาคนไข้ของนิกกี้ นิกกี้ก็อยากจะบอกกับคนไข้ของนิกกี้หรือเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะว่าทุกครั้งในช่วงที่นิกกี้มาแนะนำความช่วยเหลือนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเตรียมสมุดเล่มเล็กๆ ปากกาไว้นะคะ เวลามีไอเดียอะไรดีๆ จดไว้นะคะ เพราะการจดจะเป็นการช่วยให้สมองของเราจดจำได้ดีขึ้น และเมื่อจดเวลานิกกี้มีการตั้งคำถาม ก็ให้ตอบคำถามได้ในสมุดที่เราจดไว้นะคะ นี่เป็นการช่วยกันนะคะ ในการทำงานในการบำบัดหรือการช่วยให้คำแนะนำผ่านโซเชียลมีเดียนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ กลับมาที่อยู่อย่างไรให้มีความเป็นปกติสุขในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะ มีอยู่หกขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นแรกเลยค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าช่วงนี้เราฟุ้งซ่านแล้ว เราคิดมากวิตกกังวล เรานอนไม่หลับ เรามีอาการกลัวนะคะ หนึ่ง ขอให้คุณหา social support นะคะ หาเพื่อน หาคนที่คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะ ใครก็ได้ที่เราสนิทใจนะคะ บอกเขาไปตามความเป็นจริงว่า เธอจ๋า ฉันต้องการอยากจะคุย ฉันรู้สึกวิตกกังวล ธุรกิจฉันจะทำอย่างไร พ่อแม่ของฉันอยู่ในกลุ่มเสี่ยงจะทำอย่างไร ฉันกลัวเหลือเกิน ฉันกลัวการที่ฉันจะป่วย ขอให้พูด พูดออกมาเป็นการระบายนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าก้อนหินหนึ่งก้อนถ้ายกคนเดียวก็หนักก้อนใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราช่วยกันยกสัก สองสาม คน สี่ห้า คน น้ำหนักของก้อนหินเราก็สามารถช่วยกันยกได้ นี่คือสภาวะความหนักทางด้านอารมณ์ ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณลำบากใจกังวลใจ ขอให้แบ่งปันภาระนี้แบ่งเบาภาระนี้นะคะ ให้กับคนที่เราสนิทสนม ให้กับคนที่เราไว้วางใจคุยกับเขาค่ะนะคะ ขอให้เขาได้รับฟังความเครียดหรือความกังวลของเรา โอเคไหมคะ เมื่อแบ่งภาระทางจิตใจแบบนี้แล้ว เดี๋ยวข้างในก็จะหายไป อย่าลืมนะคะ ไม่เก็บไว้คนเดียวนะคะ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่พวกเราจะทำได้นะคะ คือ ให้กลับมาอยู่ที่ตัวของเราเองค่ะ อย่างเช่น ถ้าหากเรารู้สึกกลัว ความกลัวอาจจะมาสื่อในลักษณะของอารมณ์ที่หงุดหงิด เริ่มนอนไม่หลับ เริ่มฟุ้งซ่านนะคะ ให้กลับมาถามตัวเองว่า เอ๊ะ ฉันรู้สึกอะไรอยู่ นะคะ ให้หันกลับมารู้สึกและถามตัวเองว่าฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ ฉันรู้สึกกลัวนี่นานะคะ ก็ให้ย้อนกลับไปว่า แล้วจริงๆฉันกลัวอะไรนะคะ แล้วจริงๆฉันกลัวอะไร เมื่อตอนนี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ใช้สมุดจดนะคะ เขียนออกมาเลยค่ะว่า ฉันกลัว ตั้งคำถามกับตัวเอง ฉันกลัวอะไร ฉันกลัวป่วย ฉันกลัวตาย แล้วลองตั้งคำถามตัวเองดูนะคะว่า ถ้าหากฉันตายแล้วฉันกลัวอะไร ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ฉันกลัวพลัดพรากจากคนที่ฉันรัก ฉันกลัวการพลัดพรากจากสิ่งที่ฉันมีทรัพย์สมบัติของฉัน หรืออะไรก็ตาม ขอให้เขียนไปนะคะ แบบนี้จะทำให้เราได้สร้างความรู้จักกับความกลัวของเรานะคะ ว่าจริงๆกลัวอะไรกันแน่ สำหรับคนที่กลัวป่วยนะคะ เราก็จะได้รู้แล้ว แล้วถ้าป่วยล่ะ แล้วกลัวอะไร อ๋อ กลัวตาย โอเค ถ้ากลัวตาย เฮ้ย แล้วทำยังไงดีนะคะ ถ้ากลัวมากๆ ถ้าเรากลัวตายกันมากๆ เราก็ต้องย้อนกลับมาใช้ชีวิตให้ปัจจุบันให้มีความสุข และนอกจากนั้นแล้ว ความกลัวไม่ได้อยู่ๆก็เกิดขึ้นหล่นลงมาจากบนฟากฟ้านะคะ แต่ความกลัว เกิดขึ้นเพราะจากความคิดนะคะ อย่างเช่น ได้ยินข่าวว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยมันน่ากลัวมาก คนตาย ตายเยอะแยะเลย แล้วเวลาเขาตายเนี่ยหายใจเขาหายใจไม่ได้ จะเป็นอย่างเราไหม บางคนเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่ออกมาเลย พอความคิดไปตรงนั้นเห็นไหมคะ เริ่มมาจากความคิดนะคะ พอความคิดไปตรงนู้นปุ๊บ ข้างในค่ะ ข้างในร่างกายเริ่มหัวใจเต้นแรง ลมหายใจเริ่มสั้นนะคะ เริ่มเกิดอาการแพนิค เริ่มเกิดอาการกลัว ดังนั้นขอให้เราหาความคิดให้เจอนะคะว่า ความคิดที่มาปลุกให้เราเกิดความกลัวคือความคิดอะไร จดไว้นะคะ แล้วถ้าหากความคิดนั้นเป็นความคิดที่ว่าทุกคนที่เป็นจะต้องตายทั้งหมดนะคะ ทำอย่างไรคะ จดไว้ค่ะ ความคิดนั้นจดไว้ แล้วไปหา search หาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า เป็นโคโรนาไวรัสหรือเป็นโควิด สิบเก้า ตายทั้งหมดเลยทุกคนจริงไหมนะคะ หลังจากนั้นก็จะมี list ข้อมูลออกมาในความเป็นจริงนะคะ ก็ขอให้ไปอ่าน search หาข้อมูลของความเป็นจริงนะคะ นำข้อมูลของความเป็นจริง มาเป็นตัวช่วย นะคะลบล้างความคิดที่เราฟุ้งกันไปคนเดียวนะคะจนเรากลัวมากนะคะดังนั้นจงกลับมาอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงถ้าหากว่าหาไม่พบ search ค่ะหาดูตามคลิปก็ได้นะคะ search หาในความเป็นจริงเมื่อมีความเป็นจริงเกิดขึ้นพวกเราเองก็จะเริ่มคลายใจนะคะอย่างเช่นตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าเป็นร้อยคนนะคะ แปดสิบคนไม่มีอาการหรือมีอาการแบบอ่อนๆนะคะไม่จำเป็นต้องไปรักษาที่คุณหมอยี่สิบคนมีอาการป่วยนะคะมีอาการป่วยและอาจจะต้องไปรักษากับคุณหมอหรือในโรงพยาบาลนะคะแต่เพียงแค่สองคนในหนึ่งร้อยคนเท่านั้นที่ตายโอเคไหมคะถ้าหากว่าเรารู้บนความเป็นจริงแล้วเราก็โอ้โล่งใจนะคะแล้วอุ้ยกลัวติดจังเลยกลัวจะติดโรคทำอย่างไรดีนะคะ ก็หาค่ะหาข้อมูลของความเป็นจริงว่าป้องกันตัวอย่างไรในช่วงของ COVID สิบเก้า แบบนี้ก็ได้นะคะก็จะมี list ออกมาหมดเลยค่ะว่าต้องล้างมือต้อง keep distance นะหนึ่งเมตรครึ่งหรือสองเมตรเข้ามาในบ้านให้สระผมให้ล้างมือให้ทานอาหารที่มีประโยชน์แบบนี้เป็นต้นโอเคไหมคะข้อที่สามนะคะขอให้เราจัดช่วงเวลาค่ะอย่างเช่นช่วงเวลาก่อนนอนเรามักจะฟุ้งซ่านช่วงเวลาที่เราไม่มีอะไรทำเรามักจะฟุ้งซ่านเราอาจจะจัดช่วงเวลานั้นนะคะเขียนค่ะเขียนเขียนให้มากที่สุดนะคะเขียนอะไร ฉันจะอยู่อย่างไร ให้มีความเป็นปกติสุขในช่วงของ COVID สิบเก้า เขียนแบบนี้ก็ได้ list ออกมาเลยค่ะหรือจะเขียนก็ได้นะคะตั้งมาฉันกลัวฉันกลัวจังเลยวันนี้เนี่ยฉันเดินผ่านคนที่ไอไม่รู้ฉันจะติดหรือเปล่าเขียนระบายตัวเองเขียนเข้าไปนะคะ ในการเขียนเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งทำไมคะ ถ้าหากว่าเราไม่เขียนออกมาความคิดเขาก็จะวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่ในนี้แต่ถ้าหากว่าเราเขียนนะคะ เราจะนำความคิดของเรา ผ่านมาเป็นการเขียนการเรียนรู้แบบนี้นะคะการเขียนเป็นการระบายพอเขียนแล้วเราจะต้องมีการกรองความคิดออกมาเมื่อกรองความคิดออกมาเราก็มีการอ่าน เมื่อแบบนี้เมื่อการทำแบบนี้ล่ะค่ะจะช่วยให้เรา ค่อยๆฟิลเตอร์นะคะกรองจากความคิดที่ผิดๆหรือความคิดที่ฟุ้งซ่านทำให้เกิดความกลัวค่อยๆกรองออกมาเป็นตัวหนังสือนะคะทำให้ความคิดของเราช้าลงแล้วเราจะเห็นความสมเหตุสมผลนะคะและเป็นการช่วยบำบัดช่วยระบายชนิดหนึ่งนะคะสิ่งนี้ต้องทำข้อที่สี่ค่ะ ถ้ากลัวมากๆจริงๆแพนิคจริงๆนะคะ ขอให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ไม่ได้เริ่มที่หายใจเข้าอันนี้เทคนิคของนิกกี้นะคะแต่เราเริ่มที่หายใจออกทำไมคะ เวลาคนที่เป็น hyperventilation นะคะเขากลัวตาย เขาจะทำอย่างนี้ค่ะ หายใจเข้านะคะเพราะว่าจะต้องมีชีวิตอยู่จะต้องมีลมหายใจแต่ทำแบบนั้นล่ะค่ะมันจะหายใจไม่ไม่ได้นะคะดังนั้น ให้หายใจออกค่ะ หายใจออกอย่างเดียว จนสุดลมหายใจ แล้วร่างกายของเราเขาก็จะหายใจเข้ามาใหม่และหลังจากนั้นหน้าที่ของเราก็คือพยายามหายใจออกอย่างเดียวนะคะทำแบบนี้เป็นเทคนิคในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ให้รอดในช่วงของ hyperventilation โอเคไหมคะ แต่ถ้าใครไม่มีอาการหอบนะคะหรือกลัวก็ขอให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะคะนั่งสมาธิบ้างฝึกสติบ้างสำหรับตัวนิกกี้ค่ะนิกกี้ตื่นขึ้นมาทุกวันนิกกี้นั่งสมาธิทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงตอนแปดโมงเช้าช่วงนี้ทุกๆวันนิกกี้นำเพื่อนๆฝรั่งของนิกกี้นะคะกลุ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนั่งสมาธิร่วมกันนะคะเพราะว่าเพื่อนๆชาวฝรั่งของนิกกี้เขาก็กลัวเขาก็วิตกกังวลดังนั้นเราจึงจะต้องกลับมาอยู่ที่ลมหายใจกัน ทุกๆช่วงของเวลาในระหว่างวันจะทำให้เรา บอกกับตัวเองได้นะคะเวลาที่เรากลับมาอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าหายใจออกฉันมีชีวิตอยู่หายใจเข้าหายใจออกร่างกายของฉันแข็งแรงข้อที่ห้าขอให้ทุกๆคนนะคะ จำกัดเวลาในช่วงของการดูข่าวในการรับสื่อนะคะ ตอนนี้ในประเทศเนเธอร์แลนด์เราเข้าอยู่ในช่วงของการกักตัวเป็นช่วงอาทิตย์ที่ห้าแล้วนะคะมากกว่าหนึ่งเดือนแล้วสำหรับตัวของนิกกี้เองนะคะนิกกี้ดูข่าวแค่วันละรอบค่ะนิกกี้ไม่หาแล้วว่าที่ไหนใครตายอย่างไรหรือเศรษฐกิจตกต่ำอย่างไรนะคะนิกกี้ไม่ทำแล้วเพื่อนๆของนิกกี้คนไข้ของนิกกี้หลายๆคนครอบครัวของนิกกี้พวกเราก็เลิกทำแล้วค่ะเพราะว่ารู้ไปก็ไร้บอยรู้ไปก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะคะสู้เปลี่ยนโฟกัสของเรามาอยู่กับการเรียนรู้ใหม่ๆอยู่กับช่วงนี้สภาพอากาศข้างนอกดีนะคะอยู่กับเสียงนกอยู่กับใบไม้ที่กำลังผลิออกมาใหม่น่าจะมีความสุขกว่าอย่าลืมนะคะ โฟกัสเปลี่ยนโฟกัสก็เปลี่ยนชีวิตนะคะดังนั้นโฟกัสในสิ่งที่ดีดังนั้นชีวิตเราก็สามารถอยู่กับสิ่งที่ดีๆได้นะคะในช่วงของมรสุมก็ตามและข้อสุดท้ายค่ะสำคัญมากหลายๆคนที่เครียดมากช่วงนี้กังวลมากเริ่มดื่มไวน์ค่ะเพราะไม่ได้ออกไปทำงานบางคนตั้งเริ่มดื่มเบียร์ตั้งแต่กลางวันบางคนเริ่มเทคยานะคะบางคนเริ่มสูบกัญชาที่นี่สูบกัญชาได้สบายใช่ไหมคะหรือบางคนเริ่มรับประทานกินยานอนหลับ หรือยาคลายเครียดอะไรก็ตามนะคะนิกกี้ขอนะคะว่าการแก้ไขปัญหาแบบนี้เป็นการแก้ไขปัญหาแบบระยะสั้นเท่านั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เมื่อเวลาที่คุณหายเมาเมื่อเวลาที่คุณตื่นขึ้นมาโคโรนาไวรัสก็ยังมีชีวิตอยู่ค่ะไม่ได้แก้ไขปัญหาเลยนะคะที่สำคัญคุณกำลังบั่นทอน สุขภาพจิตและสุขภาพกายของคุณ แล้วคุณกำลังจะทำให้การใช้ชีวิตอย่างมีปกติสุขในช่วงของโคโรนาไวรัสเป็นไปได้ยาก ถ้าหากคุณเริ่มใช้สิ่งเสพติดนะคะ แล้วทำอย่างไรดีนะคะ เริ่มกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ ถ้าใครที่อยู่ไม่ไหวจริงๆ วิตกกังวลจริงๆ กลัวมากจริงๆ นิกกี้ขอ นิกกี้ให้อนุญาตนะคะ อนุญาตได้เลยค่ะ เขียนอีเมลมาหานิกกี้นะคะ ใน inbox ให้ leave message ไว้นะคะ ใน YouTube หรือจะใน Facebook ก็ตามนะคะ หรือใครที่ไม่รู้จริงๆว่าจะติดต่อนิกกี้อย่างไร พิมพ์ชื่อของนิกกี้เลยค่ะว่า Nicki Mano ในเว็บไซต์จะออกมาทั้งหมด และเมื่อคุณทำในสิ่งที่นิกกี้บอกแล้ว หก ข้อ ซึ่งสามารถเริ่มได้เลยวันนี้นะคะ หลังจากที่ฟังคลิปนี้ ถ้าหากทำเสร็จในสมุดเล่มเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ขอให้เขียนนะคะ เขาเรียกว่า reflection เขียนในสิ่งที่คุณเรียนรู้สักนิดหนึ่งนะคะ ว่าข้อที่หนึ่ง ในข้อแนะนำทั้งหกข้อ ข้อไหนที่ถูกใจคุณที่สุด ข้อไหนที่คุณสามารถปฏิบัติตามได้เลยทันทีนะคะ ข้อที่สองค่ะ วันพรุ่งนี้คุณจะนำข้อปฏิบัติ ข้อแนะนำข้อไหนไปทดลองใช้ดีนะคะ ขอให้เขียนออกมาสองข้อนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ ลงมือทำทันทีดูอีกนาวนะคะ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของความกลัว มีหกข้อด้วยกันนะคะ คือข้อที่หนึ่ง หาคนคุย social support นะคะ เจอกันไม่ได้โทรศัพท์คุยก็ได้ ข้อที่สอง ให้กลับมาอยู่กับความกลัว ไม่ต่อต้านให้ยอมรับซะนะคะว่าฉันกลัวนะคะ แล้วให้ถามตัวเองว่ากลัวอะไร เกิดความคิดอะไรบ้าง ที่ทำให้ฉันกลัว ข้อที่สาม เขียนค่ะ เขียนระบายออกมานะคะว่ากลัว กลัวอะไรนะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร เรียบเรียงความคิดของตัวเองออกมาเป็นคำเขียนนะคะ การเขียนเป็นการบำบัดที่ดีมากอย่างหนึ่ง ข้อที่สี่นะคะ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะคะ กลับมาอยู่ที่ลมหายใจของเรา แล้วนั่งสมาธิ ข้อที่ห้านะคะ จำกัดการรับข่าวสารหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเท่านั้นก็พอแล้วนะคะ และให้เปลี่ยนโฟกัสไปอยู่กับเรื่องของ positive ไปอยู่กับเรื่องที่น่าคิด น่าฟัง น่าชม และเรื่องสุดท้ายงดการใช้ยาเสพติดนะคะ ขอนะคะ เพราะการใช้ยาเสพติดเป็นการช่วยตัวเองในระยะสั้นเท่านั้น เมื่อหายเมา เมื่อตื่นขึ้นมา โคโรนาไวรัสสถานการณ์เลวร้ายก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่หันกลับมาทำให้จิตใจของเรา สุขภาพจิตของเราเข้มแข็งกันดีกว่านะคะ อย่าลืมนะคะว่า พระพุทธเจ้าบอกบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จะให้ร่างกายแข็งแรงก็ต้องดูแลกันที่สุขภาพจิต โอเคนะคะ อย่าลืมตามนิกกี้ Subscribe นิกกี้ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราจะได้ช่วยกันดูแลกันซึ่งกันและกันต่อไป นิกกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน มีความสุขมากๆนะคะ และรักษาตัวเอง stay healthy โอเคไหมคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ